แต่ว่าไอ้ตัวไทยกอบมาบ่เฮ้ยเอาทำจอกมา
เอาเดี๋ยว เอาตามจอกันนะ
เอาตามก่อนต้องถ่ายภาพนี้
เฮ้ย ตัวไทยกอบมาบ่
อืม
มันต้องสแกนยังสิเนี่ยมัน สแกน
สแกนก็อยากชัดจริงๆแล้วมันกับภาพขาวดำเนาะ
แม่น
เก่าๆ
ภาพขาวดำ
ก็อาจจะชัดขึ้นจังหน่อย
เขาบ่เข้าใจว่ามันยังต้องเห็นเป็นรูปขาวดำ
เฮ็ดสีซะก็แล้ว ผมเปิดหนังสือรุ่นหลังๆเฮ็ดสีบ่นี่ ขี้เหนียวงบบ่เฮ็ดเป็นขาวดำ เฮ็ดสีซะก็แล้วชัดก็ชัด
เขา งบไปเล่มละ500
เออ
แล้วก็มา
รุ่นใหม่นี่สีมืดยังชัดเลยภาพเห็นชัดหน้าชัด
ส่ง ลงสี บรรลุ อาจารย์ยังตรวจเยี่ยมโรงเรียนบัดยังเป็นรูปสี
เออ
รูปนักเรียนบัดนะ
ลำเอียงเว้ย ของยังโรงเรียนขอนแก่นว่ารูปเดียวเป็นรูปสีเป็นเรียวเลยเลี้ยงคนๆนี่ ชัดๆเห็นหน้าชัดนี่ ขี้เหนียวเห็นยังขี้เหนียวอีก
มาเด้อ ซุ่มไทยกรุงเทพ <laughs> ซุ่มไทยกรุงเทพซุ่มไทยกาฬสินธุ์
ไปบ้านนั่นบักเฮียนแห่งคักกินกันอู้แต่เที่ยงฮอด6 โมงแลง <laughs> กินเอากินเอา เดี๋ยวพาไปยาม บ้านบักเฮียนั่นปากเกร็ดนะ แล้วก็วันที่10เดี๋ยวโซนองอาจสิมาอยู่วันที่10ที่ว่าจะมีติ่ง
มาไส
มีติ่งอยู่สามเสนของ บักไอ้นี่นะ ผมเพื่อนประธานไหม
สามเสนเหรอ
นัดคุยกับบักเฮียมัน เดี๋ยววันที่10เข้ากรุงเทพก็คือนั่นแหละ
วันที่10คือวันไหนวะ
วันเสาร์ เสาร์ที่10 มกราคมเนี่ย
ดี ตัวเมียว่าวันเด็กอีกแล้ว
เอาวันเด็กอีกมันไม่วันเด็กเลยเนี่ย <laughs> ที่เดี๋ยววันไหนวันเด็ก
เราจะติดตัวเมียว่าแจกของเด็กหน่อย
ก็ย้ำแรงกับเมียเขาไปเห็นงานกับกูมา คือองค์อาจสิมาเราสิมาว่างน้อยกับเดี๋ยวตัวหับมานำมามันนั่นแหละ คือมานำกันเราจะได้นั่นแหละมาตอนแรกมั้ง ฮอดตอนนั้นแรง ตัวจะได้โชว์เครื่องเสียง <laughs> เดี๋ยวองค์อาจจะเรียนรถแล้วต่อไป เป็นว่านครพนมมันกินดีแต่ทั้งปากเกร็ดกินเบน คนละยี่ห้อ
เอ้ย ผมถามหน่อยครับว่าแล้วถ้าตำรวจเมาขับรถนี่ตำรวจจับไหม
<laughs> เอา บริการจับ <laughs> จับกันเอง
คุยกันได้ดิ
คุยกันรู้เรื่อง
อืม เขาติดเป้าไปแล้ว
ไม่มือหนึ่งอยู่ในกรุงเทพเนาะ อัดสามมาเลยหมวกกันน็อกกับใส่
โอ้
น้อง มาไงกันเนี่ย ดูดิหมวกก็ไม่ใส่อัดสามมาด้วย ไหนดูใบขับขี่ดิ
อืม
ไม่มีพี่บัตรประชาชนไม่มีครับเฮ้ยแล้วพอยิงต่างด้าวเปล่าวะเนี่ยโอ้พี่พูดไทยชัดพูดไทยชัดขนาดเนี้ยหาว่าผมเป็นต่างด้าวอ่ะ แล้วมีบัตรอะไรกันบ้างเนี่ยสามคนเลยจกบัตรจ่าใส่มือให้เลยสามใบ
โอ้
เอ้าไม่น่าเรื่องครับพี่อยู่เนี่ย กินแค่ตรงนี้เองเนี่ยจะเข้าทีมงานแล้วเนี่ย
อ๋อใกล้
เอาไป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  <laughs> ขึ้นบัตรให้เลยปากบออก
ๆอืม
บ่มีพลเรือนนะมีแต่ทหาร
ทหารหมดโอ้คนในเครื่องแบบมันมีสี
ครับไปตรง อยู่ข้างนอกอยู่ครับแม่น
ธุรกิจอะไร
โอ้ ไอ้
ฝ่ายโมง
เดี๋ยวไอ้น้อยอยู่ข้างนอกอยู่ครับ เราก็มาแล้วบ่ครับ บ่อ๋อ บ่ เช็คก็ได้แล้วบ่ครับ เช็คได้แล้วบ่ครับเช็ค บ่อ๋อ
อันนี้อยู่สหกรณ์
ค่ะสหกรณ์ตำรวจ
ตำรวจ
โอ้
ครับครับครับ เดี๋ยวผมจะโทรบอกอีกนะครับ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 
สหกรณ์ตำรวจนี่ทหารกูเลยวะ สหกรณ์ตำรวจนี่ทหารมากูเลยวะเนี่ย
เออ
บ่ดอกอะไร อยู่ที่ทำงานนะ มันมีอยู่ หาหกคนอ่ะสรรหาแต่หา
ไปปล่อย
สรรหาแต่หม่องกู
กรุงไทยเด้กรุงไทยกับออมสินเด้
อืม เออของเอาชิ้นนี้กู
นั่นมา
เออเอาปล่อย
แมนแมน
ของคู่เด้ เท่าไหร่เป็น2 ล้านหมด
อืม
ล้านห้าหมด
งานกูแล้ว
เขาเอิ้นหยังกับโครงการหยังพัฒนาชีวิตหยังอะนะ แบบร่วมดีแต่พอแต่กู้ตัวนี้เงินหมดแล้วไปกู้หม้องใหม่ก่อน
นั่นน่ะร่วม
เขาก็ยังว่า บ่กู้แต่ระเบิดเขาว่า
โอ้
กู้มันบ่กู้แต่ระเบิดแต่เขาว่าบัดนี้เขาว่าแต่ถ้าระเบิดนี่มีเงินมัดอยู่นี่ก็จะกู้เหมือนกัน
ตอนนี้หลังจากที่รัฐบาลอนุมัติไอ้เรื่องไอ้การกู้ธนาคารกู้อย่างนี้นะเป็นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างนี้หรือ
ถ้ามีเงิน
อืม
ช่วยเหลือข้าราชการให้มีชีวิตที่ดีขึ้น อีกประมาณ5 ปีรัฐบาลจะได้จัดอีกโครงการหนึ่ง
กู้กัน
พิธีไถ่ชีวิตข้าราชการ มันจะไดิตัดอยู่ชีวิตไอ้พิษไอ้เนี่ยการใช้ชีวิตข้าราชการ มันมาฟื้นสมัยตะกี้นี่ว่ามีแตะคู่เลยเป็นหนี้หลายๆ
อืม
อืม
ทุกมื้อนี้จังมันยังทหารก็เป็นตำรวจก็เป็นมีแต่หม่องช่องทางให้กู้
เป็นหมด
มีการเสนอ ดอกเบี้ยที่ต่ำลง
อืม
งบประมาณการงบการกู้ที่สูงขึ้นระยะในการผ่อนยาวนานโอ้
แม่น
มันก็ เห็นว่าบัตรเครดิตบ่ดีบัตรเครดิตบ่ดีก็ ผมฟังนะบัตรเครดิตนี่ มาละ ตอนนี้เหลืออยู่
ของครู่ก็มีเหรอ
ตอนนี้เหลืออยู่
กู้เงินเนี่ยอย่างก่อนชปคบ่
ตอนนี้ เหลืออยู่30,000 กว่าบาท
เงินฌาปนกิจของครู่อ่ะให้กู้อ่ะ เจ้าของตำรวจเนี่ยก็บ่ให้กู้ เขาว่า